ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นการบันทึกรายการค้า ระบบบัญชีนะคะคือ GL นะคะ คือ voucher จ่าย1ใบ เท่ากับบิลหลายใบนะคะ คือรายการของวันที่ 28 มกรานะคะ จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันดังนี้นะคะ ก็คือข้อ 1 นะคะ จ่ายค่าน้ำประปา ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 1287 นะคะ เป็นเงิน 2,100 บาทนะคะ บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT 7% นะคะ เราจะมาทำรายการในข้อ 1 ก่อนนะคะ มาที่โปรแกรมค่ะ ไปที่ ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ ก็ เข้าไปที่ Workflow ค่ะ แล้วก็ คลิกที่ลงรายวันนะคะ voucher นะคะ ก็เข้ามาแล้วก็จะเป็นบันทึกรายวันนะคะ มาที่ตรงสมุดรายวันนะคะ ให้ลบคำว่า PC ออกนะคะ ให้ใส่จุดนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น สมุดรายวันจ่ายนะคะ คือ PC นะคะ กดเลือกค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ จะมีรายการเงินสดจ่ายอยู่ 2 รายการนะคะ ก็คือ วันที่ 13 มกราคม 60 นะคะ กับ 25 มกราคม 60 นะคะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ มาที่ วันที่ลง บัญชีนะคะ เราจะใส่เป็นวันที่ 28 01/60 นะคะ มาที่ รายละเอียดนะคะ ให้ใส่เป็น จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ไปที่ F7 ลิงก์นะคะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นเอกสารประกอบการลงบัญชีนะคะ ให้กดเพิ่มค่ะ ใน บิลค่าน้ำประปานี้นะคะ เราจะเลือก เป็น PLNV นะคะ _PROD นะคะ คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีสด เชื่อซื้อธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ ก็กด เลือกค่ะ มันก็จะเข้ามาที่ใบส่งของทับใบกำกับภาษีวงเล็บซื้อนะคะ มาตรงที่ประเภทเอกสารนะคะ ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น BR นะคะ คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงิน วงเล็บบิลเงินสด วงเล็บซื้อนะคะ กดเลือกค่ะ แล้วก็มาที่เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้ใส่เป็น 1287 นะคะ แล้วก็ลงมาที่เจ้าหนี้นะคะ ให้ใส่จุด แล้วกด Enter ค่ะ เลือก การประปานครหลวงนะคะ ก็คือ S-06 ค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ ใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ลูกหนี้ในรายงานภาษีหรือไม่กด Yes ค่ะ แล้วก็ลงมาที่รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ ข้างหน้านะคะให้ใส่เป็นค่าน้ำนะคะ ขีดการประปานครหลวงนะคะ ตรงเลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีกับรหัสสาขา โปรแกรมจะดึงมาให้อัตโนมัตินะคะ ให้ลงมาที่ยอดก่อนแว็กนะคะ ก็คือ 2,100 นะคะ แยกนอกคือ Y นะคะ ประเภทให้ใส่ 1 ค่ะ อัตราแว็กนะคะคือ 7% ค่ะ ยอดแว็กนะคะก็คือ 147 รวมก็ 2,247 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด F10 บันทึกค่ะ แล้วก็มาที่รายการที่ 2 นะคะ กดเพิ่มค่ะ ก็เลือกเป็น PINV นะคะ _PROD นะคะ คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีสด แล้วก็ขีดเชื่อนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ให้เลือกเป็น BR นะคะ คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินนะคะ บิลเงินสดซื้อนะคะ กดเลือกค่ะ แล้วก็มาที่เอกสารอ้างอิงนะคะ ให้ใส่เป็น 8982 ค่ะ ลงมาที่เจ้าหนี้นะคะ ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นการไฟฟ้านครหลวงนะคะ คือ H-05 ค่ะ กดเลือกค่ะ ใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ทับลูกหนี้ในรายงานภาษีหรือไม่กด Yes ค่ะ โปรแกรมก็จะดึงเลขประจำตัวผู้เสียภาษีกับรหัสสาขามาให้อัตโนมัตินะคะ มาที่รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ ข้างหน้านะคะ ให้ใส่เป็นค่าไฟค่ะ แล้วก็ขีดค่ะ แล้วก็มาตรงที่ยอดเงินก่อนแวตนะคะ ให้ใส่เป็น 3,100 นะคะ แล้วก็แยกนอกนะคะ Y นะคะ ประเภทให้ใส่เลข1ค่ะ อัตราแวตนะคะคือ 7% ค่ะ ยอดแวตก็คือ 217 บาทนะคะ รวมเป็น 3,317 บาทนะคะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ แล้วก็รายการที่ 3 นะคะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ ในรายการนี้นะคะ เราจะไม่เลือก PINV_PROD นะคะ เราจะมาเลือกเป็น PINVC_SERV นะคะ ก็คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีสด ซื้อธุรกิจบริการนะคะ กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น BU นะคะ คือใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จ รับเงิน บิลเงินสดบริการซื้อนะคะ กดเลือกค่ะ ตรงเลขที่อ้างอิงนะคะ ให้ใส่เป็น 3 8 9 4 นะคะ มาที่เจ้าหนี้นะคะ ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นบริษัท TOT จำกัดมหาชนนะคะ รหัส S-07 ค่ะ กดเลือกค่ะ ใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ทับลูกหนี้ในรายงานภาษีหรือไม่กด Yes ค่ะ มาที่รายละเอียดออกรายงานภาษีนะคะ ตรงหน้าคำว่าบริษัทนะคะ ให้ใส่เป็นก็ใส่เป็นค่าโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ขีดบริษัท TOT ค่ะ ก็โปรแกรมก็จะดึงเลขประจำตัวผู้เสียภาษีกับรหัสสาขามาให้อัตโนมัตินะคะ มาที่ยอดเงินก่อนแวตนะคะ ให้ใส่เป็น 1,200 บาทค่ะ ประเภทนะคะ 1 ค่ะ อัตราแวตคือ 7% นะคะ ยอดแวตคือ 84 บาทนะคะ รวมเป็น 1,284 บาทค่ะ แล้วกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะเพิ่มเอกสารอีก1ใบนะคะ ก็คือหักภาษีณที่จ่ายนะคะ ให้กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลือกไปที่ P-Tax นะคะ 353 คือใบภาษีหักณที่จ่าย เราหักเขานะคะ กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ ให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือกที่ XL นะคะ ใบภาษีหักณที่จ่ายบริษัทหานิติบุคคล ยื่นภงด 53 ค่ะ กดเลือกค่ะ มาที่เลขที่อ้างอิงนะคะ ให้ใส่เป็น 3894 ค่ะ เจ้าหนี้นะคะ ใส่จุดนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ เลือกเป็นบริษัท TOT จำกัดมหาชนนะคะ กดเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะดึงชื่อเจ้าหนี้ผู้หักภาษี และที่อยู่มาให้อัตโนมัตินะคะ กับเลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะ มาที่เงื่อนไขการหักภาษีนะคะ ใส่ 1 ค่ะ แล้วก็หักณที่จ่ายตามมาตรา ใส่เลข 1 ค่ะ ก็คือมาตรา 3 เตระสะนะคะ มาที่ประเภทเงินได้นะคะ ให้ใส่เป็นค่าโทรศัพท์ค่ะ จำนวนเงินนะคะ 1,200 ค่ะ อัตราภาษีนะคะ 3% ค่ะ มูลค่าภาษีก็คือ 36 บาทค่ะ รวมมูลค่าภาษีหักณที่จ่ายก็คือ 36 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในเอกสารประกอบการลงบัญชีนะคะ ให้เราไปที่ Sum นะคะ หน้าลิงก์นะคะ ก็คือเป็นตารางสีแดงๆนะคะ กดเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาว่าให้เครื่องคำนวณยอดลงบัญชีจากเอกสารหน้าลิงก์ให้หรือไม่กด Yes ค่ะ ก็จะกลับมาที่หน้า voucher นะคะ แล้วก็ให้ลงมาที่ ชื่อบัญชีนะคะ ตรงรหัสกับชื่อบัญชีเราจะเปลี่ยนนะคะ รหัสบัญชีนะคะ ก็คือ 512004 นะคะ คือ ค่าน้ำประปานะคะ แล้วก็มาที่ ลำดับที่2นะคะ ก็คือ 512005 ชื่อบัญชีก็จะเป็นค่าไฟฟ้าค่ะ ก็มาที่ บรรทัดที่3นะคะ คือ 512006 นะคะ คือ ชื่อบัญชีเป็นค่าโทรศัพท์ค่ะ ลำดับที่4นะคะ ก็เป็น 101502 นะคะ ชื่อบัญชีก็จะเป็นภาษีซื้อนะคะ ก็มาที่ลำดับที่5นะคะ รหัสบัญชีก็จะเป็น 201201 นะคะ คือ ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายนะคะ มาที่ บรรทัดที่6นะคะ บรรทัดที่6นะคะ ก็เป็นรหัสบัญชีที่ 101101 นะคะ ก็คือ เงินสดนะคะ เราจะลบบรรทัดที่7ออกนะคะ ก็เลื่อนไปที่ ลบบรรทัดคือ F4 ค่ะ แล้วก็จะมาใส่ยอดนะคะ ยอดจำนวนเงินนะคะ ตรงค่าน้ำประปานะคะ เราจะใส่ทางด้านเดบิตนะคะ ก็คือ 2,100 บาทค่ะ ก็มาที่ค่าน้ำประปานะคะ เราก็จะใส่ทางด้านเดบิตเหมือนกันค่ะ ก็คือ 3,100 บาทค่ะ ก็มาที่ค่าโทรศัพท์นะคะ ก็ใส่ด้านเดบิตเหมือนกันนะคะ ก็คือ 1,200 บาทค่ะ แล้วก็มาทางด้านภาษีซื้อนะคะ แล้วก็จะใส่ด้านเดบิตเหมือนกันนะคะ ก็คือ 488 บาทค่ะ มาที่ด้านภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายนะคะ เราจะใส่ยอดทางด้าน เครดิตนะคะก็คือ 36 บาทค่ะ แล้วก็จำนวนเงินสดนะคะ เราจะบันทึกด้านเครดิตนะคะ เราจะไปที่ F2 นะคะ คือสมดุลนะคะทำให้ยอดเงินเดบิตกับเครดิตให้เท่ากันนะคะ กด F2 เพื่อสมดุลค่ะ ก็เป็นจำนวนเงินนะคะ ก็คือ 6,852 บาทนะคะ โอ๊ยโทษค่ะ ตรงภาษีซื้อนะคะคือ 448 บาทนะคะ แล้วก็มาที่เงินสดใหม่นะคะ ไปที่ F2 คือสมดุลนะคะ เข้า F2 สมดุลค่ะ ยอดก็เป็น 6,000 นะคะ 812 บาทค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการบันทึกบัญชีนะคะ ก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่กด Yes ค่ะ แล้วก็กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกการแก้ไขหรือไม่กด Yes ค่ะ ก็จะเห็นว่าจะมีรายการอยู่ 3 รายการนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะในการบันทึกรายการค่าน้ำ จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะคะ ของวันที่ 28 มกราคมค่ะ